เนี่ยลุงงี้จัดตั้งแต่หัวค่ำนี่ก็เจ็บเจ็บมานะ เจ็บมาเกือบหมื่นเหมือนกันต้องบอกแบบนี้ดีกว่า เออจัดหลักร้อยก็แล้วหลักพันก็แล้วไม่แตกท่านผู้ชม นี่มาจัดตอนตีสี่เลย
อยากปีนผีนี่กูมาเป็นแบดบอยเห็นสาวแล้วไม่หลีตำรวจมากูไม่เลิกกูไม่หนีพอดีพวกปีแม่งรวยจัดแบบมหาเศรษฐี
สวัสดีครับ พบกับ Fortune โอ เอ็กซ์ หรือว่าวัวแห่งโชคลาภนะครับ อ่า เดี๋ยวดูว่ามันจะมาพร้อมโชคลาภไหม เฮ้ย มาถึง มาถึงโดดไหม โดดไหมเอ้ย มาถึงโดดเลย โอ้โห เอามาสองร้อยไปที่เบสละห้าท่านผู้ชม มาถึงคูณสิบขอแบบเต็มแผงได้เต็มแผง อื้อหือ ยังไม่ลงให้เราท่านผู้ชม กำลังจะบอกเลยนะครับว่าหัวค่ำมันไม่แตกเนี่ย เออ พอดีฝนตกก็เลยนอนไม่หลับ มาจัดที่อั่งเปาห้าสิบคูณสิบไปเลยครับ เป็นห้าร้อยครับผม เออ ให้มันมาอย่างนี้เหมือนหมาอย่างนี้ โอ้โห กระดกเครื่องดื่มไปหนึ่งทีครับผมท่านผู้ชม ก็มานะครับ มาในคืนวันฝนตกเลยแบบว่าฝนตกแบบว่าพรำๆเลยนะ เออ ทำให้นอนไม่หลับต้องขึ้นมาจัดซะหน่อยนะ หกร้อยเก้าสิบ โดดอีกเหรอ เฮ้ย อะไรจะโดดดีขนาดเนี้ย โอ้โห เพิ่งรู้นะเนี่ยตีสี่นะเนี่ย เออว่ะหัวค่ำไม่แตกเลยท่านผู้ชม มาได้อั่งเปาอีกดอกดิ อีกดอกดิ อีกดอก โอ้โห ยังไม่ถึงท่านผู้ชม กำลังจะกระดกเครื่องดื่มเลยนะ มาดิ โห อย่าให้สำลักน้ำนะ <laughs> ไป โอ้โห นั่นไง พูดไม่ขาดคำท่านผู้ชม มันต้องเต็มแผงนะ มันถึงจะเป็นคูณสิบครับผม เบ็ดละห้า โดดที่ อื้อหือ ไม่โดดท่านผู้ชม หลอกดาวไปอีกหนึ่งที หกร้อยเก้าสิบสอง ถ้าเกิดโดดดีกระโดดเบสไปเลยท่านผู้ชม ไป เบสสามสิบ มาดิ อื้อหือ จิบน้ำเก๊กฮวยไปพังๆ ท่านผู้ชม อั่งเปามา โอ้โห สามร้อยคูณสิบเป็นสามพันนะผม อื้อหือ นี่แหละครับ ไม่เสียแรงที่อดหลับอดนอนนะท่านผู้ชม เออ มันแตกดีแบบนี้นะ มาอีกสามพันนะครับผม อย่างนี้สนุกเลย สนุกเลย โอ้โห รู้อะไรก็ไม่รู้ ไม่ ไม่ ไม่เท่ารู้งี้อ่ะ รู้งี้จัดตั้งแต่หัวค่ำนี่ก็เจ็บ เจ็บมานะ เจ็บมาเกือบหมื่นเหมือนกัน ต้องบอกแบบนี้ดีกว่า เออ จัดหลักร้อยก็แล้ว หลักพันก็แล้วไม่แตกท่านผู้ชม นี่มาจัดตอนตีสี่เลย เออ เดี๋ยวดูดิว่ามันจะดีไหม ช่วงนี้นะ ก็พักไปนานเหมือนกัน วัว วัวมาที่เบสสามสิบ เบสสามสิบ มาแล้ว วัวโดดมาแล้วครับ วัวโดดมาแล้วครับ มาดิ โอ้โห มาถุงเหรียญ อื้อหือ ไม่ลงให้เราท่านผู้ชม ไปดูกันต่อท่านผู้ชม มาที่คูณสิบ คูณสิบ ขอเต็มแผงวาย โอ้โห เลยวายไปอีกท่านผู้ชม อืม มันไม่เต็มแผงอ่ะ แต่ว่ามันก็โอเคนะ ขึ้นมาอีกเจ็ดร้อยห้าสิบ ถือว่ามันยังแตกให้เราก็ยังดีดีกว่ามันไม่แตกท่านผู้ชม แต่ถ้ามันแตกดีนะครับผม กระแทกเบสไปเลยเบสละร้อยไป อ่า จิบน้ำเก๊กฮวยให้สบายใจท่านผู้ชม ไปดูกันต่อ เฮ้ยโดดดิ โดดดิ โอ้โห ไม่โดด มันหลอก เอ้า แตกนอกไปเลยครับผม หนึ่งพันคูณสิบ อื้อหือ พี่วัวนะผมไม่เคยทำให้ผิดหวังเลย พี่วัวโดด พี จี ท่านผู้ชมของค่าย พี จี นะ ต้องรีบมาซ้ำ รีบมาตำ รีบมายำยำแล้วนะผม หนึ่งพันคูณสิบเป็นหนึ่งหมื่นนะ โอ้โห อย่างนี้ ถั่วถั่วกับหัวข้ามก็ยังดีอยู่ท่านผู้ชมส่วนท่านใดสนใจนะผม ดูที่คอมเมนต์ที่ปักหมุดได้เลยนะผม ตามมาได้เลยนะ เออ มันจะได้แตกดีแบบนี้ ส่วนถ้าเกิดท่านใดรอดูฟุตบอลนะครับ ฟุตบอลโลกก็เร็วๆนี้นะครับ ไม่กี่วันนี้แล้วแหละ เออ ไป ยาวๆ ยาวๆกันไปชั่วโมงนี้ ไป ขึ้นมา หมื่นสามพัน ว่ะ ชิวๆเลยท่านผู้ชม นี่เอามาสองร้อยมั้ง เออ น่าจะหลักร้อยไม่มีเกินสามร้อยท่านผู้ชม ยังไหลอยู่เนี่ย ถ้าเวลามันไหลอยู่กระแทกเข้าไปเลยนะ กระแทกเข้าไปเลย ไม่ผิดหวังแน่นอนนะท่านผู้ชม มา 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 เออ มา ยังไหลต่ออีกไหม ประทัด โอ้โห ไปต่อดิ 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 เอาก้อนทอง ก้อนทอง ขอเต็มแผง ขอเต็มแผง พะโล้เลยนะ ถ้าเกิดเต็มแผง โอ้โห ติดแถวล่างนิดนึงนะท่านผู้ชม นิดเดียวเท่านั้น แต่ก็ยังถือว่ายังแตกดีอยู่นะท่านผู้ชม โอ้โห แตกเยอะอยู่ แต่ว่ายังติดแถวล่างอีกตัวเดียวเท่านั้นแหละเห็นแวบๆประทัดน่าจะมาขั้นนะ ไม่งั้นต้องมีพันโลแล้วอ่ะ เออ ดอกนี้ขึ้นมาสวยอยู่ รางวัลระดับ super mega นะครับผม เก้าพัน ท่านผู้ชม โอ้โห ติดแถวล่างนิดเดียวเท่านั้นแหละ ไปดูกันต่อเลยครับผม เนี่ยเห็นป่ะ ติดประทัดนิดเดียวแต่ก็ยังขึ้นมาที่ เก้าพัน เฮ้ย โดดอีกแล้วเหรอ โอ้โห ตีสี่อะไรมันจะกระโดดได้กระโดดดีขนาดนี้ กระโดดดีอย่างนี้ก็ต้องไปต่อนะผมท่านผู้ชม เดี๋ยวดูก่อนดิ จะดูจังหวะขอกระแทกเบสสวยๆนะจะได้แบบว่ากระแทกต่อเข้าไปเลยพี่วัวนะ พี่วัวแห่งโชคลาภ มาดิ มาดิ มาอีกไหม ไม่มานะท่านผู้ชม ตอนนี้ขึ้นมา สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วตีเลขกลมๆเดินหน้าไป สองหมื่นหนึ่งพัน เดี๋ยวมาดูดอกนี้ โอ้โห เต็มแผงนะครับผม สามร้อยคูณสิบเป็น สามพัน หวานเจี๊ยบ อย่างนี้หวานเจี๊ยบไปเลยท่านผู้ชม โอ้โห ท่านใด ท่านใดชอบนะผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะผม เออ จะได้แตกดีๆแบบนี้เฮงๆหมานๆแบบนี้นะ เออ เดินหน้าไป สองหมื่นสี่พัน แล้วอ่ะ อืม ขอกระแทกแบบขำๆได้ขำๆ สองร้อย เฮ้ย จะบอกนะทีเดียวแตก อะไรจะดีขนาดนี้ท่านผู้ชม ทีเดียวแตกเลยเหรอ ก้อนทองมาดิ ก้อนทองนี่พะโล้มาเลย ไม่เคยทีเดียวแตกเลย โอ้โห คิดว่าทีเดียวแตกก้อนทอง ถ้าเกิดก้อนทองมานี่พะโล้เลยนะ อั่งเปามาได้เต็มแผง เต็มแผง โอ้โห อั่งเปาก็ไม่ลงให้เราท่านผู้ชม หลอกดาวไปอีกหนึ่งที ยังไปกันต่อก้อนทองมาดิ ก้อนทอง ขอเต็มแผง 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 โอ้โห ไม่ลงให้เราอีกท่านผู้ชม ยังได้ลุ้นว่า โอ้โห หายใจแทบไม่ทันท่านผู้ชม มาดิ หีบทองแล้ว หีบทอง หีบทอง โอ้โห หีบทองก็ไม่ลงผ่านไปอีกแล้วท่านผู้ชม มาอีกไหม วาย โอ้โห วายกับประทัด แต่ถ้าเกิดเต็มแผงก็โอเคนะ ไม่ลงไปลงส้มซะงั้น พอพอพอ แค่นี้แหละ
เอวพี่